การนวดนี้จะเห็นผลดีมากๆ ถ้าทำตาม อี พี ที่หนึ่งก่อนนะคะ
ลูกไอไม่หายสักทีทำตามนี้นะคะ จุดแรกก็คือจุดตั้นโจงนะคะ เราเอานิ้วของเรา ค่อยๆโหลนะคะ อั้นโหล อั้นก็คือกดนิดนึง โหลก็คือค่อยๆคึงนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ค่อยๆกดไป เขาพลิกตัวก็เอากด เขาก็จะกลับด้านก็กดประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุดเทียนชู อ่ะ ถ้าเขาแบบมีเสมหะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไอเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะมากดจุดเทียนชู หายังไงนะคะ ก็คือ เอ่อ กระดูกไหปลาร้าของเขา แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะเป็นร่องกระดูก แล้วก็กดตรงนี้ สองถึงสาม นาทีเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆโหลไป วิธีนี้เนี่ยนวดได้ตั้งแต่เด็กแบบเด็กเล็กๆได้เลยนะคะ ทีนี้จุดตั้นจง จะอยู่ตรงกลางระหว่างจุกนมใช่ไหม แล้วก็เราจะเปิด เราจะเรียกว่าไข่เฟยนะคะ ก็คือแบบ เปิดพลังชีของปอดนะ ไม่ให้เขาแบบพลังชีติดขัดจนไอนะคะ ก็คือนวดแบบนี้ไปประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งนะคะ เราก็สามารถหยุดคลิปได้นะ ถ้าเกิดว่าตามไม่ทันนะคะ ทีนี้หลายครั้งเนี่ยมันจะเกิดจากการทานอาหารทำให้เขาไอค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะมากดจุดที่จุดโจงหวานนะคะ เราใช้มือของเราค่อยๆคลึง นวดวนไปนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกท้องอุ่นๆ อ่ะ หลังจากนั้นเรามานวดที่แผ่นหลังนะคะ การไอในเด็กเล็กเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะกระทบไต เพราะฉะนั้นเราจะนวดบำรุงพลังงานของไตด้วยนะคะ จุดของไตเนี่ยจะอยู่ที่หลังของน้องเขานะคะ ก็คือเอวส่วนล่างนะ เราสามารถเอามือของเราจับสะโพกน้องเขาใช่ไหม แล้วก็กด แต่ว่าหมอมีลูกเหมือนกันมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหมอจะใช้วิธีนี้ ชาชาชานะคะ ก็คือถูถูถูให้ตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างอุ่น ความร้อนจะเข้าสู่พลังงานของไตของเขานะคะ ทำให้การเก็บพลังชีดีขึ้น ครับ ตำราแพทย์แผนจีนเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าเราไออ่ะ ส่วนหนึ่งมาจากพลังไตไม่เก็บพลังชีนะคะ เราก็เลยต้องไปบำรุงพลังไต แล้วก็กระตุ้นพลังหยาง โดยเฉพาะคนที่ไอแบบโดนลมเย็นแล้วไอ จะให้นวดเส้นลมปราณตูไหม้นะคะ ตูไหม้จะเป็นเส้นลมปราณแห่งพลังหยาง ถูขึ้นถูลง ถูขึ้นถูลง ถูขึ้นถูลงนะคะ ทำเท่าไหร่ถึงพอนะ ทำจนกว่าผิวน้องจะอุ่นๆนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวมันเสียดสีผิวน้องจนถลอก จะให้แนะนำให้ใช้แป้งเด็กได้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งของปอดจะอยู่บริเวณนี้ จะมีจุดที่สำคัญนะคะ ก็คือจุดต้าจุย แล้วก็ข้างๆต้าจุยเนี่ยจะเรียกว่าจุด จือเขอ จือฉวน ก็คือแบบ ลดอาการไออ่ะ ลดอาการหืดหอบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรานวดเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยหมอก็จะใช้วิธีการชาแบบนี้ไปนะคะ มันจะผ่านจุดเฟิงเหมิน แล้วก็จุดเฟยชู ก็คือเป็นจุดของปอดเช่นเดียวกันนะคะ เราชาแบบนี้ให้อุ่นๆ แล้วก็ถูแบบนี้ แล้วก็ถูไต อ่า ทำแบบนี้ไปจนผิวหนังเขาอุ่นนะ มันจะประมาณห้า ห้านาทีนะคะ สามถึงห้า นาที เสร็จแล้วถ้าเราว่างเนี่ย เราก็กดจุด จุดต้าจุยหายังไงนะคะ ก็คือกระดูกคอ ใต้กระดูกคอที่เจ็ด วิธีหาก็คือกระดูกมันจะนูนๆ กระดูกคอมันจะนูนๆ แล้วก็กดเบาๆ ค่อยๆคึงๆ แล้วก็ออกมาข้างๆจุดต้าจุย ค่อยๆคึงๆ ลงมา อ่ะ ลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ชุนนะคะ ค่อยๆคึงๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่ปอดร้อนเนี่ย จุดนี้จะ ค่อนข้างดีมากนะ แล้วก็กระตุ้นพลังงานของปอดนะคะ ก็คือกระดูกคอที่สามนะคะ แล้วก็รูดมากึกกึกกึกอ่ะ ตรงนี้คือจุดของปอด แล้วเราก็ค่อยๆกระตุ้นไป แล้วก็ถ้าเกิดเขาไอหนักๆเนี่ย เราจะให้นวดเจียนเจียกู่ เจียนเจียกู่ก็คือกระดูกสะบักใช่ไหม อันนี้กระดูกตรงนี้เรียกว่ากระดูกสะบักไหม ภาษาจีนเรียกว่าเจียนเจียกู่นะคะ อ่ะ เราก็นวดร่องกระดูกแบบนี้ไป มันจะทำให้ปอดเขาสบายมากนะคะ อันนี้ประมาณ สองถึงสามร้อย ครั้งได้เลยนะคะ นวดแบบนี้ไปอ่ะ ค่อยๆนวดไปถ้าเขาให้นวด อันนี้อาการไอของเขาจะค่อนข้างดีมาก แล้วก็นวด อ่า อันนี้จะนวดกระตุ้นละ ก็คือเราหยิบเนื้อของเขาขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ไล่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 ไป อ่ะ เหมือนเราหยิบเนื้อแบบนี้นะคะ กึ๊บ แล้วก็ขึ้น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 ไป แล้วก็หยิบหยิบหยิบขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำสัก สามถึงห้า รอบ เสร็จแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยให้หยิบมาสามนะคะ แล้วก็กระตุกหนึ่งที ตึ๊กตึ๊ก อ่ะ สองทีก็ได้นะคะ ปุ๊บ แล้วก็ตึ๊กตึ๊ก เป็นการดึงนะคะ แล้วทำแบบเนี้ยทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันที่เขาเริ่มไอเนี่ย ประมาณ สามถึงเจ็ด วันอาการก็จะดีขึ้น แต่ว่าต้องดู อี พี หนึ่งก่อนนะคะ
ยังมี อี พี สำหรับอาหารเหมาะสำหรับเด็กที่มีอาการไอนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้พิมพ์คำว่าอาหารให้หมอแล้วเดี๋ยวหมอจะทำคลิปให้นะคะ